สวัสดีพร้อมกันไหมหรือว่าอะไร
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น FiveM โดยการเรามาจบปูนนะครับ เราก็จะมาแกล้งตำรวจนะครับผมด้วยการเอารถแรงๆนะครับ มาแกล้งตำรวจ ซึ่งนะครับวันนี้เราก็มีสมาชิกคนหนึ่งนะครับเขามาร่วมทำด้วยนะครับ ก็คือคนนี้นะครับ นี่นะผม
ใช่นะคะ
นี่นะ ไปจบปูนเลยครับ ไป
เฮ้ย
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนเขาจะไล่เคสนี้หรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากเขาจะไม่ค่อยไล่ นะครับ เฮ้ยเขาไล่หรือเปล่าครับ เฮ้ย ได้เวลาสนุกอะได้เวลาสนุกแล้วสิ
ตอนนี้นะคะกำลังจกปูนอยู่ เฮ้ย
เขามาใช่ไหม คือแบบโอกาสที่ตำรวจจะมาไล่เคสของเรานะครับ มันยากมาก
หนุ่มหนุ่มใจเย็นหนุ่ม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 ใจเย็นหนุ่ม
ต้องขยายไหมด้วยการใช้ตัวแทรกก่อนพี่
ตำรวจมา
ตำรวจมาสองตัวเลยเหรอไม่ใช่มาตัวเดียว แล้วมันไล่เคสเราได้ไง ขึ้นรถก่อนพี่จะไปรถไหน ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ย
ขึ้นมา เดี๋ยวตอนรอเขายิงหนา ขึ้นมา
กดไม่ติดไอ้ดิมกดไม่ติด
แล้วขึ้นรถมา แป๊บนึงนะครับคุณตอรอแป๊บนึงครับ รัดเข็มขัดด้วย อย่าลืมนะ โอ้ลงมาก็ไม่สวยละ โอ้ไม่
ไม่นะ
โอ้โหยิงไม่โดนสวย
ตำรวจยิงล้มอ่ะ
คอยจะบัฟปะเนี่ย
ดิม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 มันบังอีกแล้วดิม
ฮะ จะตกแมปไหม ผมไม่ตกแมปที่นี้ผมจะขับได้ต่อ หลุดแล้วเหรอ
เราจะไม่
อันนี้หลุดแล้วเหรอครับ นี่เหิน เหินเหิน ผมว่าหลุดผมว่าหลุดครับ
ต้องตำรวจนะครับตล
ผมว่าหลุดนะครับ
ตามไม่ทัน
เฮ้ย โอ้นี่เสียงแตกครับทุกคน
ตลมาตลมา
เฮ้ย
ไม่
เออนี่ เออ
มา
เราจะลงน้ำทะเลไหมครับพี่น้อง เหินโคตรสวยครับทุกคน
ขออย่างเดียวนะคะอธิษฐานเอาไว้อย่าตกน้ำ
ใช่ครับถ้าตกน้ำคือแผนแตกเลยนะ อย่าชนต้นไม้โอ้ หลุด
ขอมานะคะหันซ้ายหันขวา
หลุดแล้ว
เอก
ตอนเราเขาไล่เราไม่ทันครับหลุดแล้วครับตอนนี้
หลุดแล้ว แต่ตอรอน่าจะตามไม่ทันตั้งแต่เหินครั้งที่สองนะคะ
ไปลองอีก พี่แต่ผมตอนนี้ผมเดินไปเลยครับ เมื่อกี้นะครับมันหลุดง่ายเกินไปหรือเปล่าผมอยากได้ตอรอที่มันแบบมาสองคนก็ได้อะ
จังหวะนี้นะคะ
มาทั้งตอรอเอ้ยมาทั้งสอนอเลยก็ได้อะคือผมแค่อยากได้ตอรอ
รถพร้อมกันหรือยังคะ
ผมแค่อยากได้ตอรอที่เหินเก่งๆ นะครับและตอนนี้สภาพรถของเราก็ดูไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ
ป้า โลกปุ๊บ
มัน สภาพรถตอนนี้
เออไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่าอุ้ยตกใจหมดเลยค่ะนึกว่า
รู้สึกว่าไม่ปลอด โอ้โห พี่เขาชน ขอร้องอย่าให้เป็นตอรอคนเดิมเอ้าเขาไม่ไล่เคสเราเหรอครับ เอ้ยหรือว่าไล่อะ มาสองคนเลยก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โดนจำคุกข้อหาสายไฟหลบหนีในเมืองโดยเจ้าหน้าที่แคปป้า X X
ตอน
X ไซหรือเปล่าอ่านผิดขอไปด้วยครับขึ้นมา
ก่อน
รัดเข็มขัด แล้วแบบพี่เราไม่ต้องรอตอรอก็ได้นะหนีขึ้นไปเลยนี่ไง
ทำเล็บค่ะ
เขามาละ
แต่ตอนเรากล้า
โอ้ตอรอเขารีบไปเกิน โอ้พี่เปิดมาก็สวยเอ้ยเปิดมาก็เฮี้ยละ ขอเป็นคำหยาบนะครับ แต่เปิดมามันก็เฮี้ยแล้วจริงๆ
เรียวย่า
เว้ย
จังหวะนี้นะครับตรมากี่คนนะครับสองคนนะครับ
ตกแมป
ผิดพลาดทางเทคนิค
ตกแมปครับทุกคน
นะคะ
เดี๋ยวมาเลยนะ
ผิดพลาดทางเทคนิค
ตกแมปครับ ตกแมป ทีนี้แหละครับเราอะหนีตอรอได้อย่างแน่นอนครับ แบบแค่นี้นะครับผมแล้วก็สามารถหนีตอรอได้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งแวะเติมเสบียงนะครับผมอ้าวไม่ใช่เสบียงผมก็แวะเติม ให้มัน
ว่าไหน
แวะเติมอะครับ แวะเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ซ่อมรถนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เติมเนี่ยก็นะ ก็รถพังกันพอดีใช่ครับโดนง่ายๆเลยเนาะ
โดนง่ายๆ แป๊ะตายครับโดนนี่
ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือตามหาที่จกปูน ที่เดิมไหมครับคุณไอ
ใช่ค่ะที่เดิมเลย
ไปครับไปเวนเวนอ้าวเฮ้ย ผมเห็นเขาไม่ได้อยู่จุดเดียวกับผมนะ
นี่ค่ะ
อันนี้ story กันใช่ไหมครับเนี่ยเราจะไม่ไปยุ่งนะครับ story อ้าวเฮ้ยแล้วผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
อืม
โดนชนเฉย
ค่ะฉันหลุดค่ะ
มาครับที่เดิม
คุณคะฉัน
ที่นี่รู้สึกว่าจะโดนไล่เคสบ่อยนะครับโดนไล่เคสง่ายมาก
คุณคะฉันหลุดจากรถค่ะ
แล้วนะครับวันนี้ครั้งนี้นะครับเราไม่ได้แค่มาเฉยๆนะครับไม่ได้แค่ไอ้นั้นนะไม่ได้แค่มาจกปูนแล้วก็แกล้งตำรวจหนีแต่ครั้งนี้เราจะบัฟตำรวจด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่บัฟท้านะครับ
ค่ะหนูเปิด
ใช่ไหมคุณไอ
เราก็จะช้า ใช่ค่ะ
อ้าวรู้สึกว่า
ตอนนี้ก็มารับทันทีได้ไหมคะ
ผมว่าต้องไปที่อื่นอะ เอาแล้ว
นี่สิคะ
พี่อยู่ไหน
ไปที่นั่นนะเธอมารับกระ ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันหลุดจากรถค่ะ
พี่ ก็ว่าอยู่ทำไมคนในรถหาย
โอ้
แป๊บนึงนะครับกำลังไปนะครับ
อยู่ตรงกันละ จ้ะ
ตอนที่ท้าก็ ท้าเลยนะครับไม่ต้องใช้เสียงแบบนี้โอเคไหมมันดูแบบ แต่ว่าก็ได้นะครับเพราะว่ามันแบบเสียงแบบกวนๆอ่ะ ผมว่าตำรวจน่าจะแบบ โอ้โห เส้นเลือดในสมอง
ผมไม่ชอบดูเดือด
มา กำลังนะครับ โอ้โหชนพอดีเลย
ประเด็น
ปั๊บ ผมขอ สนอี เหมือนไส้ โอ้โห
ไปค่ะคุณ
มาแล้วครับมาแล้วครับ รถที่หนีตลอได้โหดมาก
ไหนคะ
ไม่ทราบว่าคุณไออยู่ไหนครับนี่ไงครับขึ้นรถมาเลยครับอย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ
คุณอยู่ไหน อยู่ในใจ ก็จะพยายามนะคะ
โอเคครับ
แป๊บนึงนะคะใจเย็นๆ
ไป ยาฮู
โอเคค่ะมันพังแล้วค่ะขอเวลาแป๊บนึง
แล้วทำไมไม่รัดเข็มขัดครับ แล้วตอนนี้เอาอยู่นี่เหรอครับ ขึ้นรถมาก่อนครับขึ้นรถมาก่อน
แป๊บนึงนะคะคุณใจเย็นๆนะ
ครับผม
ไปค่ะเอาไปก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่ต้องรัด
รัดเข็มขัดได้ยังครับ
จะรัดทำไมคะอยู่แค่นี้เอง
อ้าวไม่รัดก็ตกสิครับ
เออว่ะจริงด้วย
อ้าวลืมไปแล้วเหรอครับ
Sorry sorry
ผมขอทดสอบได้ไหมครับ
ค่ะว่าไงคะ
โอเคครับเรียบร้อยครับไม่น่าทดสอบเลยเปลืองเลือก มากๆเลยอ่ะ
อ๋อจัดไปค่ะ
มาครับ
กอบแก๊บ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 
ผมรู้สึกว่าผมจะหนีหลุดผมจะหนีตลอหลุดได้ง่ายมาก
ว้ายคุณตำรวจ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปช้าตอรอกันนะคะ แน่จริงก็เข่ามา กอกแก๊กกอกแก๊กกอกแก๊ก
<coughs>
เมื่อไหร่ตอรอจะมาคะเนี่ย ตอรอไม่ได้ตึงค่ะ
ถ้าเฮ้ยตลอมาแล้ว เฮ้ย ผมว่าคุณต้องไปจกอีกนะครับ
ตอรอคะตอ
ตลอมันไม่มาครับคุณต้องไปจกอีกรอบนึงอ่ะ ไหวไหมครับ รู้สึกว่าตอรอจะไม่มานะครับ ลองไปจกอีกรอบไหมครับเผื่อว่าตอรอจะมา
ขับรถไปเลยได้ไหมคะ
หรือว่าไปจกที่อื่นครับ
ไปจกที่อื่นอีกสักรอบหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
โอเคครับ รู้สึกว่าเขาจะมา จกปูนนะครับเนี่ย
เรา ย้อนสอนนะคะ
ขอเรือนิดนึงนะครับ ที่ไหนดีเอ่ย ตัด โอเคครับ ตอนนี้ตอรอก็มาแล้วนะครับ ถ้าตอรอจับผมได้ผมให้เงิน OC เลยครับ เอ้ยไม่ใช่เงิน IC เงิน IC 50,000ถ้าตอรอจับผมได้ โอเคครับแผนการหนี
หัวนี่นะ
แล้วเราก็ต้องให้เงินตอรออีก50,000นะ พี่ให้ใช่ไหม ไม่ จบแล้ว
ไม่
โดนยิงรถ แม่ครับทุกคน มันโดนยิงกันนะครับ
นี่นะคะ ไอชิบหายจะรอดคะ
มันจะโดนยิงล้อมันมีโอกาสโดนยิงล้อเว้ย
อุ้ยอยากเห็นตอรอสิคะ จังหวะนี้นะคะตอรอผู้หญิงคือน่ากลัวมาก ดิจิตอลดิจิตอล โอ้ ตอรอผู้หญิงนี่แบบเอาสุดนะคะเนี่ย คนนี้ โอ้ มากันทั้งสอนอเลยดีไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ผมต้องมีสมาธิกับการขับรถนะครับ ผมไม่มีสมาธิคุยกับคุณ
ไม่
ขอให้ตกแบบได้ไหมพระเจ้าได้โปรดเมตตากับผมที
ชิบหายแล้ว
พี่ตกรถ คนตกรถมึงอยู่พี่อยู่ไหน
โดนชิบหายกูโดน
พี่อยู่ไหน
กูบอกว่ากูรัดเข็มขัดแล้วนะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
กูแอบ
พี่กด F7 แอบแล้วกูหนีต่อรอยเอง
มึงหนีไปได้ไหม
ตอนนี้นะครับขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับพอดีมันต้องพูดนะครับมันแบบเป็นช่วงหัวเบรกไฮนะครับ มันต้องพูดนะครับ ตอนนี้นะครับคุณไอเขาก็หลุดออกจากรถไปแล้วนะครับแต่ว่าตอรอเขาไม่รู้นะครับว่าคุณไอเขาเป็นคนจกปูนแล้วก็ตอรอเขาก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ว่าคุณไอเขาตกรถไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังไล่ล่าคน
ตอนนี้เราก็ มีโอกาสโดนจับสูงนะครับ
ตอนนี้ดิฉันต้อง
โอเคผมเข้าอันนี้มาได้ผมว่าผมหนีตอรอได้ชัวร์ ไม่
ไม่ได้
เพราะเขาฉลาดจัดพี่
ไม่นะ ยูโดนจับ
โอ้พี่ผมโดนจับแน่ครับตอนนี้ผมโดนจับแน่นอนครับ
โดนจับ
ไม่นะ
ตอนนี้เราก็วิ่งไปหาที่จอมช้างไปเลย
เส้นทาง
กลัวมาก
ผมหนีไม่ได้อยู่โดนจับแล้วครับ โดนจับแล้วครับไม่ต้องห่วง
เอา
โดนปล้นอีก50,000แน่
ยากนะครับ
แวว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 
จริงๆมันบั๊มได้เลย
อ่ะกูตบแมปไง
ตอนนี้ ไอ้บทที่จะไม่ตกแบบเนี้ยก็ตก
ไม่พี่แล้วเขาจับผมแล้ว ผมตกแมป
ก็
แล้วผมตกแมปแล้ว
ถือว่ารอด
เขาจับผมแล้ว ไม่คือ ผมโดนใส่อันนี้แล้วอะ
ที่ล็อก
ผมโดนใส่ใช่ผมโดนใส่ข้อมือแล้วแต่ว่า เขาจับผม
อืม
อ่ะว่าไง
เข้านะ อืม
นี่ สุดท้ายนะครับก็ต้องมาจบด้วยนี้นะครับ อย่ามา
ปิดด้วยเงิน
หาห้ากับตลอนะครับ
ตอนนี้ตอรอน่ากลัวมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเขาไม่เอาเงิน50,000ผมด้วยนะรู้สึกดีมากเลย
ว้าวตอรอเป็นคนดีมาก
ยังมีอยู่ในตู้เซฟอีกเยอะครับไม่ต้องห่วง
จุจุจุ <laughs>
<laughs> ตอนเราเขาเอา
ตอนนี้ได้ข่าวตอ
อันเนี้ยเขาเอาอะไรวะเขาเอาของผิดกฎหมายเข้าตัวเขาอะครับแต่ว่า ยังมีอยู่ในตู้เซฟอีกเยอะไง
โอ้โหโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
แล้วตอนเราเขาทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมเขาไม่จับผม พี่มาเยี่ยมผมได้ไหมอ่ะมันเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองนะพี่
ตอรอ
ผมรู้พี่ไม่รู้เดี๋ยวจะบอกว่าคือที่ไหนโอเค
ตอรอ
แต่ตอนนี้เราก็ต้องจำใจเข้าคุกไปก่อนนะครับ
เข้าหนัง
แล้วเขาจะใส่ข้อหาอะไรเยอะเนี่ย ใส่ข้อหาหลบหนีในเมืองใส่ข้อหาบัก <laughs> มีคนติดคุก18
อืม
นาทีแต่เราน่าจะเป็นหน้าใหม่
อืมไอ้หน้าจืด
โอเคเข้ามาแล้ว โดนข้อหาโซซิโอซาโดนจำคุกข้อหาปูน13สายไฟ3แฮก3วาร์ปหนีฮะ
ไม่ได้วับหนีค่ะคุณตำรวจ
ไม่ได้วาร์ปหนีครับคุณตอรอ
ผม
แต่ผมตกแมปนะครับ
พอดีว่า
แล้วข่อยจะโดนแบนไหมเนี่ย เอาทุกคน งงมากเลยครับตอนเนี้ย แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากผมทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์
สวัสดีค่ะ
ไม่พูดคำทำไมอ่ะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ด้านล่าง description นะครับผมใช่ไหมครับคุณไอ
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอตัวลาเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ